กฎกติกามารยาทสำหรับการจัดประกวดการเลียนแบบคลิปของผมนะครับ ก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าคลิปที่เป็นโจทย์เนี่ยมีอยู่ สาม คลิปนะครับ หนึ่ง คือคลิปทำผมนะครับ สอง คือคลิปแปรงฟันนะครับ สาม คือคลิปกินวิตามินนะครับ ก็ สาม คลิปนี้ครับให้คนเลียนแบบมาใครก็ได้ครับเลียนแบบจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้เราไม่ fix นะครับเลียนแบบเสร็จอย่าโพสต์ลงที่ไหน อย่าโพสต์ลง YouTube นะครับ ให้ส่งมาที่ Dome Pakorn Lam ออนไลน์ at gmail dot com Dome Pakorn Lam ออนไลน์ at gmail dot com จากนั้นทางคณะกรรมการนะครับจะคัดเลือกนะครับจากคลิปทั้งหมดเนี่ยให้เหลือแค่ สาม คลิปนะครับ และจะโพสต์ สาม คลิปนี้ลงใน Dome Pakorn Lam ออนไลน์ใน YouTube Channel นะครับ เสร็จแล้วจะให้ทุกๆคนครับโหวตครับ คลิปไหนได้รับโหวตเป็นอันดับหนึ่งมีเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทให้ครับ อันดับสอง ห้าพัน บาท ส่วนอันดับสาม สร้อยเส้นนี้ครับ เป็นเลสข้อมือ แอร์มินเซนครับ จะเป็นของคุณทันทีครับ ส่วนคนโหวตครับ ผู้โหวตทุกๆคนเนี่ยก็ได้ลุ้นรางวัลเหมือนกันครับ เราจะสุ่มจับรายชื่อคนโหวตหนึ่งรายชื่อ และให้รางวัลด้วยครับ ยังไงร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะครับ หมดเขต ยี่สิบ ตุลาที่จะถึงนี้นะครับ มีเวลาอีก สอง อาทิตย์เท่านั้นครับ ส่งคลิปกันมาเยอะๆครับ แล้วเจอกันครับ